เราสามารถเลื่อนได้เลยครับว่าเราต้องการนอนกี่โมงและตื่นกี่โมง ขึ้นหน้าจอจะไปในทางส้มมากขึ้นเพื่อลดแสงสีฟ้าครับตั้งได้ว่าให้ดังเฉพาะรายการโปรดเท่านั้นหรือคนที่เราเซฟเบอร์ไว้ สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับทำเซียนเหมือนเรียนมา เพื่อนๆเคยมีปัญหานอนไม่หลับเพราะ iPhone รบกวนเวลานอนไหมครับไม่ว่าจะเป็นปวดตาเพราะใช้ iPhone เยอะหรือสายเข้าจากคนโทรผิดวันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการตั้งค่า iPhone ให้เพื่อนๆนอนหลับง่ายขึ้นและไม่มีใครมากวนใจครับ มาเริ่มกันเลยครับการตั้งค่าแรกคือการตั้งปลุกพร้อมนับชั่วโมงการนอน ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปนาฬิกาครับ จากนั้นเลือกเมนูด้านล่างการตั้งปลุก และกดตั้งค่าปุ่มสีเหลืองด้านบนครับ หากเพื่อนๆตั้งค่าครั้งแรกจะพบกับหน้านี้ครับให้กดด้านล่างสีเหลืองตั้งค่าในสุขภาพและกดปุ่มสีน้ำเงินดำเนินการต่อหน้าต่อมาจะเป็นการกรอกรายละเอียดสุขภาพของเราครับเช่นน้ำหนักส่วนสูง เพื่อนๆจะมากรอกในภายหลังก็ได้ครับผมจะกดเสร็จสิ้นไปก่อนเพื่อเข้าสู่หน้าถัดไปต่อมาจะเจอหน้าที่แนะนำฟังก์ชันเพิ่มเติมครับให้กดถัดไปในปุ่มสีน้ำเงินด้านล่าง หน้าถัดมาจะเป็นการตั้งเป้าหมายเวลานอนของเราครับ ซึ่งปกติแล้วคนเราน่าจะนอนประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงโดยเฉลี่ยเพื่อนๆสามารถตั้งเป้าหมายชั่วโมงการนอนของตัวเองได้ที่หน้านี้เลยครับและกดถัดไปในปุ่มสีน้ำเงินด้านล่าง หน้าต่อมาจะเป็นการตั้งค่าว่าเราต้องการให้นาฬิกาปลุก ปลุกเหมือนกันอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่าอย่างเช่นในตัวอย่างผมเอาวันเสาร์และอาทิตย์ออกครับเพราะว่าไม่ได้ทำงานต้องการตื่นสายกว่าเดิม ในส่วนวงกลมด้านล่างเราสามารถเลื่อนได้เลยครับว่าเราต้องการนอนกี่โมงและตื่นกี่โมง ซึ่งจะมีตัวเลขด้านล่างแจ้งด้วยว่าเรานอนพอตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือเปล่า ซึ่งหากน้อยไปตรงวงกลมจะเป็นสีส้มและมีข้อความแจ้งเตือนด้านล่าง และในหน้านี้หากเราเลื่อนลงมาล่างสุด จะเจอตัวเลือกการตั้งค่าเสียงปลุกและความดังด้วยเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อย กดเพิ่มด้านบนขวาปุ่มสีน้ำเงินครับ จากนั้นจะเจอหน้าสรุปช่วงเวลานอนและตื่นที่เราตั้งไว้หากถูกต้องกดถัดไปครับ มาถึงหน้าถัดไปให้กดยกเลิกด้านมุมขวาครับฟังก์ชันนี้เราจะทำการตั้งค่ากันในภายหลังถึงตรงนี้ก็เป็นการตั้งค่าปลุกสมบูรณ์แล้วครับ หลังจากนี้ iPhone จะทำการปลุกทุกวันตามที่เราตั้งค่าไปเลยครับไม่ต้องมานั่งตั้งใหม่ทุกๆวัน ต่อมาจะเป็นการตั้งค่ารูปแบบสีใน iPhone ครับทำให้สีเข้มขึ้นในช่วงเวลากลางคืนช่วยให้เราหลับง่ายขึ้นครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปตั้งค่าและเข้าไปที่เมนูจอภาพและความสว่างครับ จากนั้นจะเจอตัวเลือกที่เราสามารถเลือกได้ว่าเป็นแบบสว่างหรือมืดครับ โดยในด้านล่างจะมีอัตโนมัติด้วย ซึ่งหากเราเลือกแบบอัตโนมัติสามารถกดเมนูตัวเลือก เพื่อเข้าไปปรับตั้งค่าข้างในได้อีก หากเราเลือกแบบดวงอาทิตย์ตกจนขึ้น iPhone จะปรับรูปแบบตามดวงอาทิตย์ครับ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นก็จะเป็นแบบสว่าง เมื่อพระอาทิตย์ตกดินก็จะเป็นแบบมืด โดยในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกแบบกำหนดเวลาเองครับ ผมจะให้ iPhone เปลี่ยนเป็นรูปแบบสว่างตอน เจ็ดโมงเช้า และเปลี่ยนเป็นรูปแบบมืดตอน หกโมงเย็นครับ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชัน nightshift หากแปลตรงตัวจากภาษาอังกฤษเลย จะแปลว่าการทำงานกะดึกครับ ฟังก์ชันนี้จะทำการลดแสงสีฟ้าจากจอ ทำให้ตาเราล้าน้อยลง และหลับง่ายขึ้นครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดตารางเวลาให้เริ่มโดยอัตโนมัติได้ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมกำหนดให้เริ่มตั้งแต่ หกโมง และกลับมาเป็นปกติในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าครับ ซึ่งหากกลับมาที่เมนู nightshift ตรงนี้ เราสามารถเลือกอุณหภูมิสีได้ด้วย ว่าต้องการให้อุ่นน้อยลงหรืออุ่นมากขึ้น หากเราเลือกไปทางอุ่นมากขึ้น หน้าจอจะไปในทางส้มมากขึ้น เพื่อลดแสงสีฟ้าครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยสำหรับการตั้งค่ารูปแบบและ nightshift ที่จะทำให้เพื่อนๆสบายตาและหลับง่ายมากขึ้นครับ ต่อมาจะเป็นการตั้งค่าฟังก์ชันห้ามรบกวน ซึ่งจะช่วยให้เราไม่ถูกรบกวนจากการแจ้งเตือนของแอปต่างๆ และสายโทรเข้าที่เราไม่รู้จักครับ ให้เราเข้าไปที่แอปการตั้งค่า และไปที่เมนูโฟกัสครับ จากนั้นกดหัวข้อแรกห้ามรบกวน ผมขอเริ่มที่การตั้งค่าหัวข้อแรก การแจ้งเตือนที่อนุญาต หัวข้อนี้หากเป็นส่วนของผู้คน จะเป็นการกำหนดว่าเมื่อมีคนโทรเข้ามาจะให้โทรศัพท์ดังหรือไม่ เราสามารถตั้งได้ว่าให้ดังเฉพาะรายการโปรดเท่านั้น หรือคนที่เราเซฟเบอร์ไว้ หรือไม่ให้มีใครโทรเข้ามาแล้วดังเลย ในส่วนของแอปก็เช่นกัน เราสามารถเลือกเป็นรายแอปได้เลย ว่าต้องการให้แอปไหน แจ้งเตือนเราหรือไม่ ในช่วงเวลาที่เราอยู่ในโหมดห้ามรบกวน อย่างในตัวอย่างผมเลือกแอปข้อความให้สามารถแจ้งเตือนได้ตลอดเวลา แม้อยู่ในโหมดห้ามรบกวน เมื่อเรียบร้อยให้กดเสร็จสิ้นด้านขวา และการตั้งค่าถัดไป หน้าจอโฮม เพื่อนๆเคยเจอปัญหาเห็นตัวเลขแจ้งเตือนที่แอป และต้องกดเข้าไปดูทุกครั้งไหมครับ จนบางครั้งรบกวนเวลานอน การตั้งค่านี้จะทำให้เลขไม่ขึ้นโชว์รบกวนเราครับ ให้เพื่อนๆกดที่ซ่อนป้ายการกำกับแจ้งเตือนให้เป็นสีเขียวครับ ในหัวข้อต่อมาการกำหนดหน้า เพื่อนๆสามารถเลือกได้ด้วยครับ ว่าถ้าหากอยู่ในโหมดนี้ เพื่อนๆต้องการเปิด iPhone มาและเจอหน้าไหนเป็นหน้าแรก ต่อมาการเปิดใช้งานอัตโนมัติ เราสามารถเลือกได้ด้วยครับว่าต้องการให้โหมดห้ามรบกวนนี้ เริ่มเวลาเท่าไหร่ และสิ้นสุดที่เวลาเท่าไหร่ อย่างในตัวอย่าง ผมจะให้เริ่มแต่เที่ยงคืน และให้สิ้นสุด เจ็ดโมงเช้าครับ โดยเว้นวันเสาร์และวันอาทิตย์ ไม่ให้เปิดทำงานครับ เท่านี้ก็เป็นการสิ้นสุดการตั้งค่าโหมดห้ามรบกวนแล้วครับ ก่อนจากกันไป ผมขอเพิ่มเติมการเปิดปิดโหมดห้ามรบกวนอย่างรวดเร็ว โดยเราสามารถสไลด์หน้าจอจากด้านขวาลงมาได้เลยครับ จะเจอหัวข้อโฟกัส เมื่อเรากดเข้าไป เราสามารถเปิดปิดโหมดห้ามรบกวนจากตรงนี้ได้เลยครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวเลขการแจ้งเตือนจากแอปจะหายไป เมื่อเปิดโหมดห้ามรบกวน หากข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์ รบกวนเพื่อนๆกด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆนอนหลับอย่างเต็มอิ่ม ตื่นมารับวันใหม่อย่างสดชื่น ทำเซียนเหมือนเรียนมาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ